สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปอันนี้แม่จะไปวัด อันนี้แม่จะไปจังหันแม่นบ่ พวกน้องบีจะไป ตักบาตรเทโวให้แม่ขึ้นไปเทิงวัด นี่อันนี้ได้กับข้าวแม่แล้วเตรียมของเตรียมน้ำเตรียมข้าวแล้วแล้ว ไปพี่น้อง น้องบีก็สิพากันไปก่อนเพราะว่าเป็นตักบาตรเทโวก่อนเอาถือเอาไหมลูก เนาะ มาเร็ว ได้ข้าวได้นม ได้มาม่าได้ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะไข่แดงพี่น้อง อ่ะแม่ไปเก็บดอกไม้ก่อน แล้วก็เอาเงินไปใส่น้ำน้ำเล็กน้อยพี่น้อง เอาใส่ในหันบ่ได้มันสิเหีย ไป น้องบีจะทายไปหอดวัดพันคน แม่จ๋านำเขาไปที่หลัง เพราะแม่จ๋าจะขึ้นไปเทิงวัดได้แม่จ๋าไปจังหัน อันนี้น้องบีจะเก็บดอกไม้ก่อนพี่น้อง อ่ะเอาใส่น้ำ เวลาเอาเงินใส่เอาดอกไม้ใส่น้ำยกมือใส่หัว ไปพาลูกเฮ็ดตัวพี่น้องเฮ็ดซุปีเด้ น้องพิมพ์น้องไม้เฮ็ดซุปี อู้ปลาบ่อน เฮ็ดทุกปีเฮ็ดทุกปี ฮอดตักบาตรเทโวยามเดี๋ยวเพิ่นพากันลุกแต่เช้าโลด คันฮอดวัดน้องหมีอาจจะบ่ได้ถ่ายให้บรรยากาศตอนตักให้มึงได้คนหลายอายเขาเจ้า ย่ากำลังย่างออกไปปะเฮา อุ้ยปลาบืน
เหมือนไม่ได้
ปลาบืนปลาบืน เนี่ยหลานไปใส่วะ เนี่ยหลาน ปลาบืน เนี่ยหลาน ปลา ปลาบืน ปลาปลา
แม่บอกเนี่ยแกที่แบบ
ฮะ มันบอกไงไก่เปรี้ยวนั่น ปลาบืน <laughs> นั่นน้ำดำอยู่หมองคล้องน้อยๆนะ
ปลาคอ
มันได้ตายเด้ มันได้ตายเด้นั่น นั่นน้ำดำอยู่อันหมองคล้องน้อยๆนะ ต้นยังไกลทำไม ฮะ <laughs> เอามื้อนี้ลูกแต่เช้าทั้งสองอยากไปตักบาตร โอ้ยฮ้อน
ทำไมต้องอย่างเลือกอย่างนี้
เอาเพิ่นตักก่อนอันอันนั้นเด้อลูกก่อนจังหัน ลูกละบ่ยาย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เออเอา หญ้าไปแล้ว หญ้าไปแล้วหญ้าไปแล้วเอาดอกนั่นบ่คือเอาดอกไม้นี่บ่
ดอกเต็มเป็ดเหรอ
อันนี้ดอกอีหยังบ่แม่น
ดอกดอกดาวเรือง
บ่แม่น
ไม่ดอกดอกดาวเรือง
โอ้เก็บท้องกินกาแฟ <laughs> กินกาแฟลงแล้วย่างเก็บท้องบัดนี้
เป็นแบ่งข้าวต้มขนมเป็นของ
จุกจุก
เป็นอาหารหวานข้าว ปิ้งปูปิ้งปลาก็ได้ข้าวสารอาหารแห้งดอกไม้ดอกหยังเอาไปใส่ในบาตรเลยเนาะครับเนาะเฮาก็สิได้ บุญได้กุศลส่วนจตุปัจจัยใส่บาตรที่บาตรแรกๆเนาะครับเนาะที่ย่างออกก่อน ที่สิเป็นโยมถือบาตรที่แรกแล้วคุณพ่อคุณแม่เด้อ บาตรแรกเป็นบาตรเงิน เอาใส่ ได้เท่าใดเฮาก็บ่ต้องนับ
ย่าง
เงินในบาทแรกได้เท่าใด โอ้เราไปเงินเงิน ได้เท่าใดไปถวาย
ไปย่านมันเฮ็ดหยัง
พระครูเลยไปถวายพระคุณเจ้าเลย เงินก็จะ เราให้นับ
แกงแก้ปุ๋ยบ่
จากนี้ประเทศนี้
<laughs>
เนาะครับเขาก็ต้องไปนับเลยในสองบาทสามบาทสิบบาทยี่สิบบาทต่างๆเอาไปถวายกันหมดเลย
แก้ปุ๋ยไปหน้าบ่
ไปถวายกันหมดเลย เงินตักบาตรเทโว เขาสิมานับว่า
เอาแม่ก็ได้ไปให้แล้วจังน้อยเรื่องสิมาใส่บาตร จังน้อยเรื่องสิออกมา
ยกถวาย เจ้าอาวาสไปเลย
เออเดี๋ยวเขาเจ้าก็ลังมา
แรกจะเป็น
ไปนั่งถาเพิ่น
ประวัติและตักบาตรเทโวเป็นเงิน
<laughs>
ของ
อันนี้ที่เฮามาไต่เมื่อคืนพี่น้อง
เทพยดา เนาะเทพยดาคือพระเฮานี่ล่ะ
ที่เฮามาไต่เมื่อคืน
เทพดา เทพดาพระอินทร์พระพรหมขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่
เดี๋ยวเฮามานั่งรอเพิ่น
นักข่าวสาร
เดี๋ยวเพิ่นก็พากันออกมา
อาหารแม่ก็ต้องขนมออกมาเด้อเอออันนั้นเวลาเฮาขับรถโม่
พระใหญ่ พระใหญ่พระใหญ่
เกือบสี่สิบนาทีแล้วคุณพ่อคุณแม่เนาะ
บริเวณ
ขอเรียนเชิญแสดง
วัดเนาะ
ถ้าเดินถ้าหลาน บอกลูกบอกหลานปฏิบัติถูกข้อตามประเพณีเฮาเนาะเคยเห็นเคยทำกันมา เนาะครับ
ที่มาไต่เมื่อคืนพี่น้อง
เนาะ ขอเรียนเชิญเด้อ
บรรยากาศ
ขอเรียนเชิญไปในไง
ตักบาตรเทโว พอดีเลยมากคนบ้านหลายๆมีคนหลายน้องบีบ่กล้าถ่ายปานใดได้อายเขาเจ้า ฮะ
เสียงดังมาก
แม่มาแล้ว
ส่วนเขาตุ๊กจะใส่เด้อเขาตุ๊ก เขาตุ๊กบ่ใส่ บ่ใส่ เอาตั้งแต่ข้าวสาร
แม่มาทางพี่
หัวข้าวต้มข้าวต้มเนาะครับเนาะ ข้าวต้มขนม
แม่จะขึ้นไปจังหันพี่น้อง
เท
เพราะน้องบีตักบาตรแล้วก็สิออกเมีย
เขาหล่อหัวข้าวต้มเพิ่นเนาะครับเนาะ เอาเสร็จเป็นบาทเทเทลงใส่
ยามนั้นคนหลายอีหลีได้ยาม
ถังใส่
อันนี้เพิ่น
ตะกร้า
กาฟิวอยู่สิมีไหลน้ำดัก
ไว้เนาะครับเนาะเอาไปจากไปแยก ไปถวายเพิ่นอาจจะไปแยกที่ต่างหากเนาะครับเนาะ
กำลังพากันซื้อของอยู่ร้านค้าเต็มอยู่
เป็นข้าวสารเป็น ดอกไม้ดอกดอกจะตัวใหญ่ใส่บาทแรก
<laughs>
แม่ไปซื้ออันนั้นก็
แรก บาทแรกแรกนิยม
ฮะ
แม่ไปซื้อ
ถือบาทแรกแรก
เอาใส่เอาวางไว้นี่
ก่อน
เออ
ใส่ในนี่
เนาะครับเนาะ
ใส่อีก
ซื้อหยังใส่
ซื้อขนม
อ๋อใส่บาตรบ่ แม่ย่างไปซื้อขนมใส่บาตร
เอาไปเรียกจากตลาดหอสันเนาะ เรียกจากตลาดหอสันออกมาหาบท คนหลาย
เตรียมของพี่น้อง
ออกมา
พาลูกพาหลานเฮ็ดนี่ บ่พาเฮ็ดมันจะเฮ็ดบ่เป็นเด้แต่น้องพิมพ์น้องไม้นี่เฮ็ดซุปี นะ เฮ็ดทุกปีตื่นขึ้นมาสิซุปี อันนั้นเอาใส่กับดอกไม้เด้อลูกเงินใส่กับดอกไม้อันนี้เอาลงแม่บ่ได้เอาใส่เป็นถุงเว้ย นี่ เอาลงพระพระเพิ่นมีสององค์หยิบซอยกันเอาเอาคนละสองอันนี้ลงใส่องค์หนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็อีกองค์หนึ่ง พระมีสององค์พี่น้องเขาก็เลยได้แค่ส่ำนี้ บ้านอื่นอาจจะมีหลายเนาะแต่ของเรามีสอง
ปีเมื่อกี้มีหลาย
ปีบางหันมีจักองค์สี่ สี่องค์หรือห้าองค์ ปีบางหัน บรรยากาศย่าก็กำลังย่างมา นี่ย่า เสื้อสีชมพูนี่พี่น้อง กำลังพากันออกมา ไปน้องบีสิขอตัวไปก่อนมาตักบาตรเทโวอายเพิ่น เนาะสิมาทายตั้งแต่เพิ่นอันนี้เนาะพี่น้องขอบพระคุณหลายๆที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามนำคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา วันนี้ก็บรรยากาศนี่ <laughs> เพิ่นขึ้นเพิ่นก่อน ไปน้องบีขอตัวไปก่อนมื้อนี้ขอบพระคุณหลายๆเนาะ นี่ทั้งน้องพิมพ์น้องไม้ทั้งแม่เลย มื้อนี้ขอตัว ฝากกดไลค์กดแชร์นำ มื้อนี้ไปก่อนพี่น้องคนกำลังหลายแล้วกราบสวัสดีจ้า